ชนแล้วก็เอาแบงค์จริงไปแลกเป็นเหรียญทองต่อหน้าพวกเขาอีกไม่นานแบงค์ก็จะรันแบงค์ก็จะร่ม เศรษฐกิจพังพินาศค่าครองชีพก็สูงลิ่วเป็นเงาตามตัวอ้อคล้ายๆกับบ้านเราที่แจกเงินดิจิตอล10,000ก็ไม่ต่างอะไรจากการพิมพ์เงินปลอมหรอกครับถ้ารัฐบาลแจกเมื่อไหร่แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้บ้านเราแพงขึ้นหัว
อ๋อมาแล้วเหรอ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม
อย่างแน่นอนและก็มีจุดเริ่มต้นศึกษาเรื่องการลงทุนนะครับเพราะว่าเงินในกระเป๋าของเรา
อุลตร้าแมน
นับวันก็มีมูลค่าน้อยลงเรื่อยๆโดยที่ดอกยูกิโนะก็ได้
โอเคอุลตร้าแมน อะไรสักอย่างนึงจำไม่ได้แล้วนะ
เรื่องของจาก
เกมใหม่นะเนี่ย
หลังจากที่ประชนสิ้นใจเผ่าต่างๆก็ต้องการสงครามเพื่อให้ขึ้นเป็นวีรชนเผ่าต่อไปเผ่าเล็กเผ่าน้อยอย่างเราก็ต้องจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเอาไว้กับพันธมิตรง่ายๆครับผมมันก็ต้องเป็นดองเป็นทองแผ่นเดียวกันและเราก็ได้แต่งงานกับไอ้เกตตันเราสองยอมรับและหลงไหลซึ่งกันและกันเผ่าของเราก็อยู่กันอย่างมีความสุขแต่แล้วสงครามก็คืบคลานมาจนทำลายความสุขของพวกเรา
เกมเก่า นี่คือออกอ๋อ มันคืออะไร
เราเผ่าเล็กผู้ไร้พลังไม่สามารถต่อกรกับใครได้ไอ้เกตตันบอกให้ทุกคนกินยาบัฟนี้แล้วเราไปต่อสู้กับพวกเผ่าใหญ่ๆเราจะได้ชนะแต่ไม่มีใครทำตามมันเลย
อ๋อมันมีตัวให้ปลดล็อกโอเคมา
ก็
ในเวลาเล่นเนื้อเรื่องนะ VS
ส่วนแม่ของเธอเป็นที่ปฏิเสธเขาก็เลยจัดมันเข้าให้ตายก็หมอคือมึงฆ่าแม่เขาหวังให้เขามารักมึงมันไม่ได้ครับเพื่อนดูผู้ชายต้องดูตอนที่มันมีอำนาจเป็นไงทำเมียตัวเอง
ไม่เอา ผมขอใช้ตัวนี้แล้วกัน
ว่านี้จะเป็นจุด
เสียงหน่อยนะ
ให้มันกลายเป็นคนชั่วนะ แม้เจยูกิโนะจะรอดมาได้ก็กลายเป็นโสเภณีในสนามรบแต่ด้วยความเด็ดของเธอจึงไต่เต้าขึ้นสู่จุดสูงสุดของ
มันมีโลล่า
เกิดมา ไม่มี
โอ้ย เดี๋ยวผมสอนวิธีเล่นนะ เดี๋ยวผมสอนวิธีเล่นนะซึ่งกูก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันแหละมันเล่นไงวะเฮีย อ๋อมันเล่นอย่างนี้
โอ้โหร้านของเราแห่งนี้เริ่มได้รับการศึกษาในการความรักตามนี่นะครับของการครับของผู้คนของรักครับ
เฮียอะไรเนี่ย
เห็นว่า
อ๋อ
เรื่องนี้กันแล้วครับว่าที่คุณยอม ที่
โอ้ยเล่นครั้งแรกอาจจะกากหน่อยนะเล่นไม่เป็น นะอาจจะดูกากๆหน่อยเดี๋ยวผมจะ อ๋อ
สุขภาพตอนนี้มันก็มีโรคหลายโรคตอนนี้หายแล้วเนื่องจากทำ
เสียงไม่ค่อยได้ยินอ่ะ
UPT
เอาตัวโกงมาเล่นแล้วกัน
ข้อดีก็คือเรา สำหรับคนที่ไปออกกำลังกายไม่ไหวมาใช้ตัวนี้ช่วยก็ได้ ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
โอ้ต้องเอาชุดเก้ามาสู้
เดินได้ ทั้งเก้าอี้ขึ้นมา
เฮ้ยเหี้ยโคตร easy ไอ้สัส
เตียงไม่งอไม่หมุนไม่ล้ม
เอาอุลตร้าแมนสักอุลตร้าแมนแล้วกันคอสมอส
ก็ชอบมาก เอาใจใส่
มันแบบเนื้อเรื่องดีกว่าเอาเนื้อเรื่องเลย
พนักงานก็ ยิ้มแย้มแจ่มใส
เอาตัวที่ผมชอบแล้วกันค่ะ
บริการ ทีมงานให้การ
ชิก้า
เหมือน VIP
VS
มาได้ออกไอ มาโดยการเอาทองคำมา
เหี้ย
ได้เลยต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าเขาทิ้งเราไปแล้วเราขอ
ชิก้ากูรับประโยชน์ใช่ไหม
แต่วันนั้นน้องมิวเปิดเข้ามาก็เห็นสภาพฮะผู้บริหารองค์กรกับผู้บริหารบริษัทหมดกำลังใจกันหมดเลยถึงแม้กระทั่ง
อ๋อเฮ้ยเกมดีนะเนี่ย
หายตลอด
เปิด skill ไม่เป็นหมดทุกคน ใครรู้วิธีเปิด skill บอกผมด้วยนะ
กลับมาแล้วแน่นอนนี่คือทาง บ้างฉันทำภารกิจที่เคล็ดลับร่วมกับนาย เหมือนที่พระเอกบอกเลยไม่โดนเจ๊อัลฟาดุจริงๆด้วย จะดุแทนอะคือฆ่าคนมันเลยพระเอกเรา กำลังจะ
เซปตันดีกว่า เซปตันเวียเซปตันเฮีย ทุกคนเกมไม่เฮี้ยเกินเปลี่ยนเกมดีกว่าไอ้สัตว์เกมไม่เฮี้ยเกิน โอ้ปวดหลังเนาะ
พอทำการมาตรวจทองที่เช็คค่าเงินเอาไว้ก็พบว่าไม่มีอะไรเลยมีแต่อากาศก็จับ
ผมอยากเล่นเก่งๆแบบเขาอ่ะ แต่ผมก็ได้แค่ วัวตัวเองอ่ะไอเราก็ว้าวุ่นเลย เฮียอะไรกู ขอคำหยาบนิดนึงนะพอดีว่าคนเราเป็นคนไข้ไอ้น้อง มาแล้ว มาแล้ว โคตรเท่ <coughs> เอาไว้ EP 2แล้วกันนะ อันนี้แค่มาโชว์